ที่ปรึกษา ฝ่ายความมั่นคง ลงมาเองเลยพร้อมคณะสิบกว่าคนมาจากประเทศจีนแล้วดิ่งตรงมาที่จังหวัดตาก นะครับมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนมันก็สร้างแรงกระเพื่อมนะครับจนทำให้ ผู้การนะครับในหลายๆเขตเนี่ยในในจังหวัดตากเนี่ยโดนปลดโดนเด้งกันไปก็เห็นกันอยู่นะครับแล้วที่เจ็บใจที่ นะครับที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของจีนเขาพูดมาเนี่ย นะครับมันสะเทือนใจจริงๆนะ เออ นะเขาพูดออกมาแบบสะเทือนใจข้าราชการไทยที่อยู่ในเขตพื้นที่รอยต่อจริงๆนะทำไมคุณไม่ดูแลนะประชาชนนะครับในประเทศของคุณให้มันดีนะครับโอ้โหนะครับ โอ้โหนี่จีนลงมาเนี่ยถึงกับฝ่ายความมั่นคงของจีนลงมาแล้วพูดคำนี้เนี่ยทำไมคุณไม่ดูประชาดูแลประชาชนของคุณให้ให้มันดีเลยอ่ะนะแล้ว ที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของจีนคนนี้เนี่ยนะครับก็ยัง แบกข้อแบกข้อมูลเนี่ยเอกสารหลักฐานต่างๆที่ยึดโยงไปว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์จุดไหนบ้างนะครับมีใครเป็นตัวบงการมีโอ้โหรายละเอียดยิบย่อยเลยว่าเจ้าหน้าที่นะครับราชการเจ้าหน้าที่รัฐของฝั่งทั้งฝั่งพม่าและไทยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจให้ความร่วมมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์รู้จักมักจีกันอย่างดีกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่วันนี้เนี่ยไอการรู้จัก กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันทำให้การระบาดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันรุนแรงทวีคูณขึ้นทุกวัน คุณปล่อยให้ ประชาชนคุณเนี่ยนะ ประสบปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างนี้ได้ยังไงไม่ดูแลประชาชนของคุณเองเลยเนี่ยโอ้เสียหน้าพอสมควรนะครับ มันเสียหน้ามากๆเลยการที่ทำให้ โลกเนี่ยเขารู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันจะ ไม่ระบาดรุนแรงอย่างนี้ถ้าข้าราชการในพื้นที่ในจังหวัดในประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมีส่วนเอี่ยวมีส่วนรู้เห็นกับเขาด้วยวันนี้ก็สั่งเด้งกันไปฮะหลังจากที่นะครับฝ่ายความมั่นคงของจีนเขาลงมาที่ประเทศไทยแล้วดิ่งตรงมาที่จังหวัดตากโดยเฉพาะเลยมันเสียหน้าไหมล่ะ เสียหน้ามากๆเลยนะ แต่ก็โอเคแหละมันก็แก้ไขไม่ได้ล่ะก็สั่งเด้งกันไปอ่ะนะตำรวจในเขตพื้นที่รู้เห็นเป็นใจก็สั่งเด้งกันไปแต่โลกโจษจันแล้วว่าวันนี้พี่จีนมาเอง นะครับเรื่องมันถึงมีความคืบหน้าหรือไม่เนี่ย ผมว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็ชวนคิดกันได้นะแต่ว่าวันนี้เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ต้องมานั่งทะเลาะกันหรือใครผิดใครถูกกันแต่หากแต่ว่าทุกอย่างต้องเดินหน้า และแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้เนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่มันควรที่จะเอามานั่งปรึกษาหารือและปฏิบัติการเชิงรุกกันแบบนะครับเด็ดขาดกันสักทีสำหรับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับ ข้าราชการทำผิดเสียเองสั่งย้ายสั่งเด้ง ใช่ไหมมันก็ต้องสั่งเด้งอ่ะแล้ววันนี้หลังจากสั่งเด้งมาตรการการ ป้องกันที่จะไม่ให้เกิด นะครับเหตุการณ์ซ้ำรอยเจ้าหน้าที่เนี่ยไปมีส่วนรู้เห็น บนผลประโยชน์มหาศาลนะ เขาบอกอย่างนั้นเลยนะครับ อืม ที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของจีนนะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้แต่ลงมาทั้งคณะเลย แล้วก็หอบเอกสารเป็นปึกมาชี้ชัดเลยว่าใครอยู่ตรงไหนข้าราชการไทยคนไหนนะมีส่วนรู้เห็นเขามีข้อมูลละเอียดยิ่งกว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยเสียด้วยซ้ำนะ เออดูที่ครับปฏิบัติการขนาดเขาอยู่ประเทศจีนเขายังมีข้อมูลในทุกๆนะครับอย่างในกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับ แล้วก็ยื่นให้ทางฝั่งไทยซึ่งฝั่งไทยต้องถามว่าฝั่งไทยไม่มีข้อมูลเหล่านี้อยู่เลยเหรอฝ่าย หน่วยความความมั่นคงของไทยไม่มีเลยเหรอเนี่ยมันมัน มันก็ถือว่าเป็นการฉีกหน้า นะครับเอ่อหน่วยความมั่นคงของประเทศไทยรวมทั้งตำรวจข้าราชการประจำในพื้นที่มีเอี่ยวมีส่วนรู้เห็นกันคุณไม่ดูแลประชาชนของคุณเลยเหรอแค่นี้คำนี้เนี่ยมันก็เจ็บ ลึกไปถึงทรวงอกแล้วนะครับ เออ นะครับคุณไม่ดูแลคุณปล่อยให้ประชาชนคุณร้องโอดโอยอยู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าไงปรากฏว่าข้าราชการ มีส่วนรู้เห็นมีเอี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดเลยนะ เออพอเรื่องเงียบก็ย้ายกลับเนี่ยผมว่าเนี่ยมันควรจบอย่างนี้ได้แล้วอายเขาไหมต้องถามข้าราชการประจำคุณหมีว่าอายไหมตำรวจเนี่ยนะที่บอกว่าปฏิรูปตำรวจวันนี้ จะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเกิดเรื่องต่อกี่เรื่องยังไม่คิดปฏิรูปเลยสวัสดีคุณแอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ คุณจะจับยาบ้าได้เป็นล้านล้านเม็ดล้านล้านไม่รู้กี่ล้านล้านแต่เอาเข้าจริงๆต้นตอคุณไม่ปราบต้นตอมันก็ ทะลักเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเท่ากับวันนี้เราแก้ไขปัญหากันผิดจุดหรือไม่หรือต้องให้ฝ่ายความมั่นคงของจีนพี่ใหญ่จีนลงมานะครับกระทุ้งเองอย่างนี้มันถึงเกิดกระบวนการการปราบกันอย่างจริงจังหรือเปล่าเนี่ยมันต้องสะท้อนให้เห็นนะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าหน่วยความมั่นคงของจีนหน่วยข่าวกรองจีนเนี่ยขนาดเขาอยู่ห่างกันเป็นประเทศต่อประเทศเนี่ยเขายังมีข้อมูลละเอียดยิบขนาดนี้แต่กลับกลายนะครับตำรวจไทยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ มันเสียหน้าไหม อ้อนวอนเลยครับมันถึงเวลาแล้วหรือยังต้องปฏิรูปนะตำรวจกันสักทีเนี่ย นะครับอยู่กับผลประโยชน์ทั้งนั้นมาเป็นตำรวจทำไม นะครับอยู่ ส่งเอทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ คุณวัดอืม เออมันไม่อายหรือเปล่าคุณแสนดีคือคุณเชื่อไหมว่าพวกเนี้ยนะมันผลประโยชน์มันบังหน้านะครับ แล้วมัน หากินกับแนวตะเข็บชายแดนกับผลประโยชน์กับสิ่งผิดกฎหมายมาตลอดอายุราชการนะครับ นะ อย่าโทษข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับเพราะว่าระดับผู้บังคับการพวกนี้ตัวแสบทั้งนั้นนี่สั่งเด้งไปเนี่ย นะครับสั่งเด้งไปคุณเห็นไหม นี่ถ้า นะครับฝ่ายความมั่นคงของจีนไม่ลงมาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขหรอก ผมกล้าพูดได้เลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับนายกเนี่ยทำแล้วทำดีแล้วแต่เอาให้สุดครับวันนี้นายกต้องปฏิรูป ข้าราชการทุจริตกันสักทีนะครับไม่งั้นล้นบ้านล้นเมืองและก่อกินเป็นสนิมก่อกินสังคมไทยหาเศษหาเลอกับสิ่งผิดกฎหมาย เราจะก้าวต่อไปไม่ได้คุณจะทำ Entertainment Complex ได้ไงในเมื่อข้าราชการรัฐยังไม่ซื่อใสบริสุทธิ์ เออใช้ช่องว่างกฎหมายในการหาผลประโยชน์จนอายประเทศ นะครับจีนอายประเทศต่างๆเนี่ยผมถือว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยไปได้เลยเพราะฉะนั้นใช้ยาแรงในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ยาแรงในการปราบข้าราชการทุจริตนะครับประพฤติมิชอบหาเศษหาเลอกันอย่างเงี้ยต้องจริงจังด้วยไหม นะครับอืมถ้าคุณมองว่าวันนี้อ่าปราบอ่าเรามองแต่คนอื่นชั่วหมดแต่คนของเราเองที่เป็นข้าราชการประจำเป็นตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กุมกฎหมายอ่าเป็นโจรซะเองแต่เรากลับละเว้น นะถ้าเราละเว้นอย่างนี้ นายกไม่ใช้ยาแรงอย่างนี้ สุดท้ายเดี๋ยวก็ กลับมาอีหลอกเดิม นะครับ นะมันก็ระบาดเหมือนเดิมปราบได้แค่ ครั้งคราวนะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก